เลือนใจเลือ บ่มี ร่างของคุณป่าบ่มี ร่อง ของคุณ
มี แต่รูปภาพเจ้า มีแต่รูปภาพเจ้าเหลือแต่เพียงโกดกระดูกเนื้อ พอนั่นพอนั่นท่านเอาไว้ให้เห็นบนพ่อเมียเออ
เว เอ้ยเว ต้องจำจากไหนเลย จึงต้องพราง จากกันนี้
ลูกและหลานต้องคืนผมรวมชีวิตในชาตินี้ ขอลา ก่อนพ่อแม่จ๋า อย่า อะไร
ให้ พ่อ ให้แม่ จงไปดี มีความสุข
ดวง วิญญาณอย่าห่วงลา อย่าห่วงลูก ผูกพัน มา
วิญญา จงเถิ สู่สวรรค์ชั้นเท วา
อย่า อะไรอย่าอาวรณ์ให้ ร้อน ใจ
สายใจแก้ว และดวงวิญญาณ อย่าได้เยอะห่วง
สาธุ ดวงวิญญาณอีเมคำโคตรจันทึก คุณพ่อเปรียงสักโคตรจันทึกพอเงินเมียหมา